สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้คุณก็อยู่กับผมนะฮะ นายกรนะฮะ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Super Climax Hero นะฮะ ก็มันสนุกดีก็เลยอยากแบ่งปันบ้าง เดี๋ยวลิงก์โหลดเดี๋ยวผมจะส่งไว้ข้างล่างนะฮะ เกมนี้สนุกมาก อยากแบ่งปันนะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นซับซอฟกัน เล่นสักประมาณ 2-3 ตัวพอแล้ว ตัวแรกผมบอกได้นะผมจะเป็นโฟเซนะมา
バンダイナムコゲームス。
คาเมนไรเดอร์โฟเซ
仮面ライダースーパークライマックスヒーローズ。
เนี่ยผมก็
スーパーヒーローズモードだ。
VS CPU ก่อนเลย ผมชอบเล่น VS CPU นะฮะ ไม่ได้หาตัวรับเลย ไม่โหลด แล้วผมก็ไม่โหลดเซฟด้วยครับ แม่งเกรียนนะฮะ
誰を選ぶんだ？
ก็นี่เลย คาเมนไรเดอร์โฟเซ แล้วก็เอานี้กัน ไม่เอาร่างพิเศษอะ ร่างพิเศษ ไม่ชอบ ไม่เท่อะไรบ้างวะเนี่ย ช่างมันนี่แหละ
俺を選ぶんや。
คู่ต่อสู้ก็แรนดอมเลยฮะ
かかってこい。どこで戦う？
ด่านก็แรนดอมนะฮะ แรนดอมทุกว่า แรนดอมทุกอย่างยกเว้นตัวผมเองนะฮะ ตัวผมเองผมต้องเลือกนะ เสียงภาคผมเบาไปก็ขออภัยด้วยฮะ อัดบ้างดิ ตายมึง แล้วก็โฟเซนี่เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยนะ ชอบแค่เสียงที่มันเปิดสวิตช์นะ เสียงแม่งเฟี้ยวดิ
行くぜ。
อ้าว กระโดดหลบหาแม่มึงเหรอจ๊ะ
どうした？もう終わり。
เอาจรวดไปกินมั่ง เป็นไงล่ะ เจอจรวดทีเดียวตายเลย เป็นไงล่ะ
どうした？
แป๊บนึงนะ แป๊บนึง เฮ้ย รีบวะไอ้ห่าโอ้ย โอ้ย เฟี้ยวเลย เปลี่ยนเป็น CPU เหมือนเดิมฮะเอาจรวดไปกิน ถ้าไว้ตายมั่งเลย เฮ้ย เฮ้ย ตายมึง
やるぜ。スイッチオンだ。
นี่จรวดก่อนเลย
こいつだ。
ตาย คราวนี้สว่างครับ จ่อให้แม่งทะลวงไปเลยทะลวงไป โอ้โลกแตกเลย อ่ะพูดผิดโลกไม่แตกนะแค่ร้าว
KO!
เรียบร้อย
無駄なもんなんてね。
キャラクターを選んでくれ。
ตัวต่อไปนะฮะผมก็เป็น นี่เลยตัวเอกตัวชอบผมเลยนี่ดับเบิล
さあ、お前の
เอาล่างเอาล่างเอาล่างล่างอะไรดี แฟรงค์โจ๊กเกอร์กันนะ หรือว่าจะเป็นโจ๊กเกอร์อย่างเดียวดี โจ๊กเกอร์ดีกว่า
キャラクターを選んでくれ。
คู่ต่อสู้ก็เลือกเองกัน ไอเอ็กเซล ต่อให้2ตัวเลยฮะ นี่ให้เป็นไทรอันด้วย
誰で戦うんだ？
นี่ให้คู่กับอูฟเลย
俺が守る。
นี่ให้ร่างทาจาดอด้วยโหผมต่อให้ขนาดไหนเนี่ย ด่านไม่ต้องเลือกเลยฮะ ผมต่อให้เขามากนะฮะ2-1แถมผมเป็นโจ๊กเกอร์อย่างเดียวด้วย ผมมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ฮะ
決まった
ทำไมไม่เล่นทำไมไม่ต่อยฮะ นี่ไงล่ะ ทำอะไรฮะ อย่ามาเล่น เป็นไงล่ะมึง เอาเลยไปทอง ตายสถานเดียว ต่อยแม่งก่อนเลย เยี่ยม นี่เอาทำอะไรต่อวะ อ๋อกระโดดเอาเตะแม่งเลย เยี่ยม จบยังจบยัง เรียบร้อย
決まったぜ。
เยี่ย เป็นไงขนาด2-1ผมยังชนะฮะ เอาล่ะ ต่อเลย Rider Punch Rider Kick อ้าว เยี่ยม เอา เยี่ยม เอาละได้เวลาตายมึงแล้ว ตาย โจ๊กเกอร์ นี่ต่อยแม่งก่อนเลย เยี่ยม เตะไม่ที ยังไม่สะใจเตะเลย เยี่ยม เรียบร้อย นี่ perfect ด้วยเสียเลือดเลย ตัวต่อไปเป็นตัวอะไรดีวะ
好きなキャラを選ぶ。
นั่นตัวท้ายปิดท้ายด้วยนะวิสาดนะวิสาด
ショータイム。
เป็นตัวนี้นี่เปลี่ยนร่างได้ดีกว่า
キャラクターを選ぶ。
ศัตรูเอาเป็น โฟเซร่างจรวดนะฮะร่างรวมสวิต ไม่ดิต้องเอาคู่กับไอตัวสีฟ้าฟ้า
どのキャラクターにするんだ？
เฮ้ยไม่ใช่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 
どこで戦うんだ？俺を選び。
นี่ตัวนี้
お前の定めは
ไอ้กังฟู
俺が決める。これはいい組み合わせだ。
เป็นคอมโบฮะ ผมต่อให้ขนาดไหน
どこで戦うんだ？
ด่านเดิมเนี่ยแหละ วิสาจนี่เกรียนมากนะฮะสามารถทำให้มือตัวเองใหญ่ได้
まだまだ。
เฮ้ยทำไมไม่ใช้มือใหญ่ อ้าว ทำไมไม่ใช้มือใหญ่วะ เยี่ยม
そうはいかない。
เปลี่ยนร่างนี้เปลี่ยนร่างนี้ เยี่ยม ล็อกมันล็อกมันล็อก
この程度そうはいかない。
ล็อกมันล็อกมันดีอ่ะเตะมันทำไมบอกให้ล็อก เออเยี่ยม
その程度そうはいかない。
เฮอริเคน มือใหญ่มือใหญ่ใช้มือใหญ่ดิโอ เยี่ยมเอา
そうはいかない。
เวลาแล้วมึงตาย เตะมันไปทีนึงแล้วไงต่อ อ๋อมือใหญ่ฮะอันนี้ เยี่ยม ต่อไป อ๋ออันนี้ลูกเตะไฟแน่นอนนะฮะ ใช่หรือเปล่าใช่นะฮะลูกเตะไฟ ผมดูรูปร่างแบบก็รู้นะ ผมดูใน YouTube บ่อยไง ทำไมเตะมันดิเยี่ยม เรียบร้อย อ่ะต่อไปผมก็ใช้ทางไม่ตายนะฮะแม่งนาน รีบๆจบไปก่อนนะฮะ ลดเยอะดิ มีตัวอื่นต้องรีบจัดการ จะหนีไปไหนเอ้า ดิเฟน ดำดินครับตัวนี้มันเป็นของมาก่อนนะฮะ เยี่ยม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  เยี่ยม เยี่ยม เดี๋ยวรีบๆจบได้แล้ว ตายซะเถอะ เรียบร้อย